ลองมาแล้วครับ Lamine Yamal Big Time Blitz Curler เล่นแล้วรู้สึกแบบไหน อัพยังไง ไปดูกันเลยครับ Blitz Curler go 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 Lamine Yamal ร่างนี้มากับ Playing Style Prolific Winger นะครับ เลี้ยงตัดในปั่นโค้งๆมันๆเลยครับ เรื่องการเลี้ยงบอลครองบอลไปกับบอลนี่หายห่วงครับ วิธีการอัพก็ขึ้นให้ตามหน้าจอนี้เลยครับผม สิบเอ็ด สามแปด เก้าเก้า ตัน หนึ่งร้อยห้า ใส่ boost Striker Instinct ครับ ส่วนสกิลที่ควรใส่ให้ก็จะเป็น First Time Shot Track Back และ Fighting Spirit เรื่องการปั่น Blitz Curler ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ปั่นสนุกปั่นมันอยู่ครับ เพราะว่า Lamine Yamal นี่เป็นนักเตะที่คล่องตัวครับ หาจังหวะเอียงหาจังหวะปั่นนี่ทำได้ไม่ยากเลย แต่ก็อาจจะปั่นได้ไม่แม่นขนาดนั้นครับ เพราะว่าบางจังหวะก็มีชนคานชนเสาได้บ่อยๆเลยครับ แล้วมาดูตัวอย่างจังหวะนี้ครับ Lamine Yamal ตั้งป้อมแล้วปั่นลูกนี้ก็เต็มคานเลยครับท่านผู้ชม ถ้าให้เทียบกับตัวนักเตะในตำแหน่งเดียวกันอย่างเลโอเนลเมสซี่ Blitz Curler เหมือนกันก็ถือว่า Lamine Yamal ยังเป็นรองอยู่ครับ จังหวะการปั่นของเลโอเนลเมสซี่ก็ถือว่ายังดูพุ่งดูแรงดูแม่นยำกว่าครับ การหาช่องขึ้นมาทำประตูก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางอยู่ครับ รวมไปถึงการจ่ายบอลที่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอทำได้นะฮะ ได้มาประมาณ แปดสิบ ต้นๆ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นมันเล่นสนุกเลยครับ ลากตัดในเอียงซ้ายปั่นโค้งๆมันๆเลย แล้วมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งจังหวะครับ Lamine Yamal ลากบอลมาครับ สับหลอกนิดนึง double touch แล้วปั่นโค้งๆ go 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 Lamine Yamal Big Time ร่างนี้โดยให้คะแนนเต็ม สิบ เอาไปเลยครับ เก้าจุดห้า คะแนน ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากหัวใจไลค์ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ